รอบนี้เอาเม็ดโฟมมานะครับ ลองเอามาเกี่ยว ที่ผ่านมาเหมือนปลามันกินอะแต่ว่า วัดไม่ไม่ค่อยติด อันนี้ผมลองแก้ปัญหาเกี่ยวเม็ดโฟมแล้วกัน เพื่อจะได้ผล ก็จะเอาแค่เม็ดโฟมเกาะไปแบบนี้นะ จะปล่อยลอยแบบนี้ การหนึ่งผมจะใช้ตะกร้อวิ่ง ปลานิลนะครับ มาแล้ว ได้ครับ แต้มที่สองครับ ใช้ใช้ได้เลย แต้มที่สามมาแล้วครับผม โอ้วันนี้ เม็ดโฟมช่วยได้เยอะครับ มันเย็นละ ตกอีกคันหนึ่งพอนะครับ มาสุดท้าย นี่นะครับซ้ายมือตรงนี้ เหยื่อก็เหลือนิดหน่อยนะครับเก็บไว้ตกใหม่ได้ ใช้เวลาไปประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับโอ้โหเอาละ เอาแล้วเหรอ เอาเลยปะ เอาเลยปะ โอ้โห กระดิ่งกระเด็นไปเลย ปลาทูนะครับ วันนี้ได้ไปประมาณ สามแต้มใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ใช้เม็ดโฟม ช่วยได้เยอะเลยครับนะนะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องด้วยนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ขอบคุณครับ
Okay, let's go.